สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่กันอีกแล้วนะครับ กับรถแทรกเตอร์คูโบต้า L3218 SP นั่นเองนะครับก่อนหนึ่งก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันในช่องทางที่ท่านได้รับชมนะครับ วันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า L3218 SP นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 64 นะครับลูกค้า อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ใบมีดด้านหน้าคานล่างนะครับนี่เลย สีรอยถลอกตามการใช้งานนะครับ พร้อมด้านหลังเป็นผานพวนนะครับเป็นผาน5นะครับใครที่ต้องการหา รถขนาด ไซส์เล็กกว่า L40 นิดนึงนะครับก็คือเล็กเฉพาะขอบยางเนาะก็คือพร้อมทำงานนะครับงานสวนงานไร่นะครับ นี่เลยครับ32แรงนะครับ เครื่องยนต์3สูบ32แรงม้าครับ Direct Injection ระบบเกียร์8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยแบบ Synchro Shuttle นะครับ ตอนนี้จดทะเบียนปี64เลยนะครับลูกค้าใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวน ชั่วโมงการทำงาน225ชั่วโมงใช้งานน้อยนะครับ ด้านหลังมีรอยขีดข่วนวางของนะครับ กล่องเครื่องมือนะครับพร้อมที่ชาร์จนะครับ ด้านท้ายนะครับคันนี้เป็นรถไล่แท้ๆนะครับสีสันเดิมๆนะครับลูกค้านี่ ยางดี4เส้นนะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ใบมีดหน้าพร้อมผาน5นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 365,000 บาทนะครับ 365,000 บาทลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับเราอยู่ที่สาขา2นะครับบ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับ โทร 0875223883 095 339 9988 เปิดทำการทุกวันนะครับลูกค้า เนี่ยดูนะฮะสภาพสีหัวน็อตเดิมๆนะครับท่อนคลัตช์เดิมๆเครื่องยนต์ก็เดิมอยู่แล้ว ชุดคันหน้าใครที่ชอบรถเดิมๆนะครับสภาพเดิมๆไม่ต้องเก็บงาน นี่เลย32แรงนะครับ เครื่องยนต์ปกตินะครับระบบทำงานได้ปกติช่วยดัน อุปกรณ์หลัง ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกติครับสภาพโดยรวม 90% เลยฮะ กับเครื่อง4ล้อนะครับ ใช้งานได้ครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ L3218 SP นะครับรถจดทะเบียนปี 64 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับก็เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ สาขา 2 บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ ราคาต่อรองได้ส่งฟรีในระยะทาง300กิโลเมตรแรกนะครับลองเข้ามาทดลองขับเข้ามาชมนะครับอยากจะเปลี่ยนอุปกรณ์หลังเป็นจากผานพรวนเป็นตัดหญ้าได้ไหมหรือจะเอาอุปกรณ์ตัดหญ้าเพิ่มก็ลองเข้ามาคุยรายละเอียดกันนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ